สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน จันทร์ที่ 16 ตุลาคม 2023 คลิปนี้จะพูดถึงการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับ เป็น หัวข้อที่ผมไม่อยากพูดถึงนะแต่มีเพื่อนสมาชิกถามมาเยอะมากหลังจากที่ ตั้งกระทู้ถามว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับ เรื่องนี้ที่ไม่อยากพูดถึงเพราะอะไร เพราะ 1 ผมไม่รู้ว่ารัฐบาลจะเอาเงินมาจากไหน จะเอาเงินที่ผมเสียภาษีไปแล้ว เงินที่กำลังจะเก็บภาษีผมในอนาคต หรือจะเสกเงินขึ้นมา ตรงนี้ผมไม่รู้ 100% นะครับ 2 ในเรื่องของบล็อกเชนนะผมไม่รู้ว่าจะใช้บล็อกเชนทำไม นะครับ และบล็อกเชนเนี่ยมันต้องไปจัดซื้อจัดจ้างหาบริษัทมาทำในเรื่องของบล็อกเชนหรือเปล่า ใครจะเข้าประมูล ใช้เงินเท่าไหร่ งบประมาณเท่าไหร่ ถ้าแพงผมก็อาจจะลมเสียนะฮะตรงเนี้ยผมอาจจะ คือตอบไม่ได้นะครับ 3 ในเรื่องของคนจนคนรวยเนี่ย ตรงนี้ก็เงื่อนไขไม่ชัดเจนนะครับ จะจนต้องจนยังไงนะครับ รัศมีเคาะแล้วหรือเปล่านะกี่กิโลเมตร ในเรื่องของใช้ให้หมดภายในกี่วันเนี่ยมันเคาะแล้วหรือเปล่านะถ้าผมพูดไปพรุ่งนี้เปลี่ยนนโยบายเกรียนคีย์บอร์ดต้องมานั่งทำงาน overtime นะต้องมานั่งด่าผมว่าไม่รู้แล้วยังมาพูด นะเพราะนั้น เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ คนรวยก็มองอย่าง คนชั้นกลางก็มองอย่าง คนจนก็มองอย่าง ผู้ประกอบการผู้บริหาร คนที่เสียภาษีไม่เท่ากัน ก็มองคนละแบบ พูดกันคนละภาษา เราอาจจะใช้ภาษาไทยคุยกัน แต่เรื่อง 10,000 บาทเนี่ยคุยคนละภาษานะครับ แล้วเราไม่รู้ว่า ไอ้ 10,000 บาทเนี่ย10 ปี 20 ปีข้างหน้า เรามองย้อนกลับมาเนี่ย เราจะรู้ไหมว่ามันช่วยประเทศหรือเปล่า หรือชั่วชีวิตเราอาจจะไม่รู้เลยก็ได้นะครับ ข้อเสียที่ว่า ข้าวของแพงนะผลกระทบตกอยู่กับผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นนะครับ ถ้าสัปดาห์หน้าเขาบอกเขาแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาท สมมุติผมขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยถ้าวันนี้ผมขาย45พรุ่งนี้ผมขึ้นเป็น50แน่นอน เพราะอะไรเพราะร้านลูกชิ้นร้านบะหมี่มันขึ้นแล้วผมต้องขึ้น นะครับ เงินเฟ้อต้องมาไม่มากก็น้อย ตรงนี้ต้องเกิดขึ้นนะครับ ข้อเสียที่ว่า เดี๋ยวมันจะมีบริการบน Facebook นะรับแปลงเงินดิจิตอล 10,000 บาท จ่ายโอนเลยให้ 9,000 9,500 แล้วก็มีข่าวว่าคนโดนจับ แล้วก็มีข่าวว่า คุณยายเข้าระบบไม่เป็น คุณลุงเข้าระบบไม่เป็น มีคน รับบริการเอาเงินเนี้ย ไปแลกเป็นหวยไปแลกเป็นเหล้ามันต้องมีนะครับข้อเสียมันก็ค่อนข้างเยอะ ข้อดีถามว่ามีไหมมันก็ต้องมีนะครับ ยกตัวอย่าง สมมุติผมเป็นรปภ.นะแล้วแบบ ผมพยายามสอบเนติ แต่ผมอยากจะหยุดอ่านหนังสือสัก5วันเนี่ย นะผมหยุดไม่ได้ถ้าผมหยุดผมตายนะถ้าผมหยุดผมไม่มีกินนะ แต่พอเงินดิจิตอลเข้ามาเนี่ยโอเคผมซื้อกะปิน้ำปลา ผมได้พักสัก5วันนั่งอ่านหนังสือ เพื่อยกระดับครอบครัวผม นะให้พ่อแม่ผมลืมตาอ้าปากได้บ้างนะตรงนี้อาจจะเป็นข้อดีนะครับ สาวโรงงานที่ กำลังจะโดน lay off กำลังจะโดนไล่ออกเพราะโรงงานเอาระบบ AI เข้ามานะจากเดิมทีพนักงาน 1,000 คนตอนนี้เหลือ400เนี่ย แล้วคุณพ่อก็เป็นเกาต์แม่ก็เป็นเบาหวานเนี่ย นะครับถ้าผมเป็นหนุ่มโรงงานคนนั้นเนี่ยผมอาจจะเครียดนะผมอาจจะเครียดที่ว่า แล้วเราจะตั้งหลักยังไงอะนะแต่ถ้าได้เงินหมื่นมาพ่อก็ได้แม่ก็ได้ผมก็ได้เนี่ย ผมอาจจะแบบ เราได้พักผ่อนเราได้ลมหายใจเราได้ออกซิเจนเพิ่มที่มานั่งคิดว่าเราจะเอายังไงต่อไป นะครับ เพราะถ้าเงินที่รัฐบาลแจกมันไม่ให้เงินที่เสกขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ หายไปในอากาศมันก็ผมเอาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวเอาไปซ่อมรถร้านซ่อมรถจ่ายค่าเทอมลูกมันก็กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ แต่ มันก็อย่างที่เรียนนะครับมันเป็นเรื่องที่ มองได้หลายมุม นะครับ คนรวยทุกวันนี้ ถามว่าอาจจะดูรวยแต่จริงๆจนก็ได้นะครับ เพื่อนผมที่จนทุกวันนี้ นะ มันมีรถขับ มีงานทำ ผูกเนคไท แต่เดือนชนเดือน นะค่าเทอมลูกค่าพ่อแม่ค่านู่นค่านี่เนี่ย มันความเครียดเหมือนกับคนจนเลยไม่ได้ต่างกันเลย นะครับเพราะนั้น นโยบายที่ว่าจะแจกหมดทุกคน รวมคนรวยด้วยหรือว่าไม่รวมคนรวยเนี่ย ตรงนี้ต้องเคาะให้ละเอียดแบบชัดเจนนะไม่งั้นมันมีประเด็นแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นผมถ้าเป็นชนชั้นผม นะซึ่งนี่คือความเห็นส่วนตัวแล้วไม่ควรจะมีความหมายนะเพราะเป็นสิ่งที่ผมต้องการ ถ้าผมเลือกได้ ผมไม่เอา 10,000 นะผมไม่เอา ถ้ารัฐบาลจะใช้เงิน 4-5 แสนล้านเนี่ย ผมอยากได้ประกันสังคมแบบใหม่นะผมอยากได้เหมือนบัตร30 บาทเนี่ย แต่ไม่ต้องมีคำว่า30 บาทแล้วไม่ต้องมีแบบคุณ30 บาทเข้าแถวนี้คุณจ่ายเงินเข้าแถวนี้นะผมอยากให้ ทุกคนเท่ากัน นะครับยาก็เหมือนยา โรงพยาบาลเอกชนเตียงก็เหมือนเตียงเอกชน บริการก็ให้ใกล้เคียงกับเอกชน นะครับตรงนั้นแหละ ที่ผมอยากได้ถ้าเกิดรัฐบาลจะใช้เงินแบบนั้นนะครับเพราะอะไร ผมจะได้โฟกัสเรื่องการทำงานนะผมทำงานไปถ้าผมเจ็บไข้ ผมอุ่นใจว่าโอเครัฐบาลดูแลผม นะครับและเป็นการดูแลที่แบบมาตรฐานเท่ากันหมด นะครับ คนจนกับคนรวยทุกวันนี้เนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่การกินละนะคนจนก็นั่งกินชาบูข้างๆคนรวย สายพานเดียวกัน นะครับคนจนก็นั่งกินสุกี้ข้างๆคนรวย นะครับ สิ่งที่ใส่เข้าปากเนี่ย มันไม่รู้ว่าจนหรือรวยนะครับมันตอนนี้มันกินได้เท่ากันหมดนะครับ แต่จะมาวัดว่าจนหรือรวยเนี่ย มันวัดกันตอนเจ็บมันวัดกันตอนป่วย นะครับ เราทำงานทั้งชีวิตเนี่ยเก็บเงินเพื่อรอวันป่วย เราจะได้เข้ารักษาแล้วมันก็จะไปวัดกันทีว่า เอ็งมีตังรักษาหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าผมเลือกได้ผมเลือกอยากได้ประกันสุขภาพที่แบบ เท่าเทียมกันแล้วแบบยกระดับขึ้นมาผมจะได้ไม่ต้องห่วงแล้วตอนนี้ผมทำงานอย่างเดียวนะครับ คนอื่นอาจจะอยากได้ทางด่วนฟรี BTS รถเมล์รถไฟฟรีคนอื่นบางคนอาจจะอยากได้งบประมาณศึกษาธิการหรือถนนที่ดีกว่านี้นะครับ ก็ อย่าทะเลาะกันนะครับเห็นต่างไม่แตกแยกนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 1,000 ของช่อง DuuTorPai นะครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกคนที่ติดตามตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับวันนี้ประมาณนี้เช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม อ้วนขึ้นจริงๆยอมรับครับ